ไหนไอ้ห่า
เขมรพ่อมึงอะคุยเลยมึงเป็นเฮียเลยให้อีดอก
ปาก พ่อมึง
ฮะกูให้ลุมอ่ะไอสัตว์สามหนึ่งไหมไอเฮียเอาเปล่า
ดอกแม่ง
อ้าวแม่งไม่กล้าไอสัตว์โอ้ยสุ่มเจอพวกดำๆเลยท้ออ่ะพวกสุ่มเจอพวกไก่เบื่อว่ะ
โอ้โหดูชื่อตัวเองบ้างไอ้เหี้ย
โอ้ยอีดอก
คุยเลยไอสัตว์เอาเปล่าขนาดกูให้สามหนึ่งเลยไอ้เฮียเอาเปล่า
โอ้โหเล่นคอมทำตึงเล่นคอมทำตึง
เอา กูตึงอยู่แล้วครับกูตึงอยู่แล้วครับไม่ต้องมาทำตึงหรอกกูตึงอยู่แล้วทำไมอ่ะมึงเป็นคุยอะไรอ่ะ ก็
เล่นคอมแล้วแบบแอคอาร์ตสมาร์ทไง
เอาก็กูตึงอ่ะกูไม่ได้แค่มีคอมแล้วกูไม่ได้แอคอ่ะกูตึงอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ตึงไป
อ้าวกูก็ตึงไงกูกูกูอยากโดน
ก็เก่งนะ
ตึงตึงเขาไม่มาพูดอย่างนี้หรอก
ตบอ่ะ กูอยากโดนตบไว้
เออ
กูอยากโดนลุมสามหนึ่งอะไรเงี้ยป่ะ
ไม่โอดไม่อวด เขาไม่โอ้อวดหรอกคนตึงๆอะ
เออ
อ้าวกูตึงไงกู
พูดมากปากเหม็นไอ้สัตว์
กูตึงไงเข้าใจปะ
คนตึงๆเขาไม่มาอวด
กูเก่งไงเข้าใจปะ
เข้าใจเข้าใจ
กูเบอร์หนึ่ง
กันหรอก
เข้าใจเข้าใจ
FreeFire เข้าใจปะ
โอเคโอเค
กูเบอร์หนึ่ง FreeFire มึงจำไว้โล้นสี่แยกเบอร์หนึ่ง FreeFire มึงจำไว้ไอ้ควาย
เราก็จะ ตาแล้วก็มีด้วย
เดี๋ยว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 คุณผู้หญิงแป๊บ
คุยเลย
ใส่
นึงแป๊บนึง
ค่ะ
ผมใช่
มัน
เสียราตามาคนตึง
เดี๋ยวผู้หญิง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 แป๊บนึง
เฮ้ยอีดำมึงเงียบปากดิคนเขาจะพูดอ่ะมีมารยาทเปล่าให้อีดอก
คุณผู้หญิงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
ๆโอ้ยพี่ก็ไม่มีมารยาทแล้ว
เออเขาบอกแป๊บหนึ่งมึงเออ
ผู้หญิงแป๊บนึง อันนี้ใช่ใช่ werewolf ไหมครับเนี่ยที่เบอร์หนึ่งประเทศไทยเนี่ยใช่
ไม่ใช่อ่ะ
werewolf ไหม
ไม่ใช่อ่ะโล้นสี่แยกครับเบอร์หนึ่ง FreeFire ครับ
ที่ไหนครับอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
เอออยู่สุรินทร์ครับเบอร์หนึ่ง FreeFire ครับ
ไป อยู่ที่ไหนนะ
สุรินทร์ครับสุรินทร์ครับ
อำเภออะไรครับ
อำเภอสังขะครับ
สังขะอ๋อ โอเคครับบ้านหมู่บ้านอะไร
บ้านชบครับ
ฮะ
บ้านชบบ้านชบครับ
บ้านชบเหรอ
ครับผม
เออใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ครับเอาที่อยู่ผมไปทำไมครับอย่ามากระทืบผมเหรอครับ
ในเกม ในเกม ในเกมผมสู้ไม่ไหวหรอกแต่นอกเกมผมไม่กลัวมั้ง
เย็ดเย็ดเราเกมโชว์สาวไปทีเป็นไงเป็นไง
ไม่มีโชว์
กะเอารอเลยว่างั้นกะเอารอเลย
ไม่มีโชว์ไม่มีโชว์ไม่หล่อครับไม่ผมไม่ได้เอาหน้าไม่ได้เอาตายแล้วครับ
นี่ เย็ดกะเอารอเลยพูดต่อหน้าสาวเลยเย็ด
ผมเอาตัว ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวนะครับ
เย็ดร้องไม่เกี่ยวเขินนะ
ไม่เกี่ยวเลยครับ
เย็ด เย็ดไม่เก่ง
หรือว่าในเกมผมไม่ค่อยเก่งหรอก
ไม่เก่งในเกมในเกมไม่เก่งเย็ดเก
แต่ชีวิตจริงอะผมได้หมดเลย
เย็ด เย็ดโชว์พูดต่อหน้าสาวไปทีเย็ดเค
ชอบชอบดิชอบดิชอบดิโห
เย็ด
อิจฉาดิอิจฉา
สภาพไอ้เหี้ย โคตรล่าไปไอ้เหี้ยกูท้อเลยกูเจออย่างเงี้ย ควายพ่อมึงอีสัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรไก่เลยไอ้แต่งตัวควยเลยอ่ะอีควายแม่งโคตรโง่ไอ้เอ้ย
คุยเลยอีอ้วน อี อีอ้วนอีอ้วนอีอ้วน อีอ้วนอีอ้วน หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งก็ได้เนี่ยเอาเปล่า
โอ้ยอีหนังยี่สิบ
อีอ้วน
โอ้ยอีหนังยี่สิบอีควาย
อีอ้วน
เย้ไอ้คนควยเลยอ่ะ
สามหนึ่งเลยไหมไอสัตว์สามหนึ่งเลยไหมไอเฮียกูให้ทุกตัวในตีเนี้ยได้ทุกตัว
เย้
เอาเปล่า
ไม่อยากเล่นคนกระจอก
กระจอกพ่อมึงลองได้ครับอีเฮียเอาป่ะ
เอ้กระจอกกระจอกไอ้เหี้ยกระจอก
จอกครัวเลยอีอ้วนอีสัตว์อีอ้วนร้อยโลอีเฮีย
ไอ้เหี้ยกระจอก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 
อีอ้วนอีอ้วน อีอ้วนอีอ้วน
กระจอกกระจอกกระจอก
อีอ้วนอีอ้วน
กระจอก
อีอ้ว
กระจอกกระจอกกระจอก
น อีอ้วนร้อยโล
กระจอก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 
เฮ้ยมันพูดเป็นคำเดียวหรือเปล่าวะฮะ
กระจอกกระจอก
ฮะ อะไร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 คังเฉย
ด่าขอโทษตัวเองไงเอ้ย
คังเฉยคังเฉยไอ้เหี้ย
กระจอก
อีอ้วนเอ้ยอีอ้วนอีกร้อยโลเอ้ย
กระจอกกระจอกกระ
ร้อยโลร้อยโลอีอ้วนอีอ้วนร้อยโล
จอกกระจอก
فورتنايت إلى بابا جي بابا جي بابا جي إلى إكس بوكس سيريس إكس بابا جي.
คุยเลย
เจอกูไหมสัตว์เล่นใน
คุยเลยไอสัตว์เอาเปล่า
คุยอะไรสัตว์
คุยเลยมึงหนึ่งกูเปล่าแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยฮะไอ้กระจอก
มามา มามา
มึงรีบสร้างเลยกระจอกมึงอย่าออกหนีแล้วกันมึงอย่าออกหนีแล้วกันเข้าใจไหมไอ้กระจอก
มาเลยมา พูดพร่ำทำเพลงมาเลยหมาป่าเลยเรากูเกียจสร้าง
อะไรมึงพูดอะไรมึงเล่นหมาป่าอะไรเอาหมาป่าก็หมาป่ามามาดูมึงอย่าออกหนีแล้วกันนะไอ้กระจอกมึงเข้าใจปะ มึงถ้าไม่ถ้าถ้ามึงออกหนีมึงลูกกะหรี่อะแค่นั้นอะโอเคอ่ะ โหยกระจอกเอ้ยเอาหายเลยสัตว์ โหยไก่เอาเปล่า
ไก่เหี้ยอะไรควาย
คุยแลหนึ่งหนึ่งเปล่าไอสัตว์สองหนึ่งเปล่าไอเหี้ยเอาเปล่าแค่นั้นแหละเอาเปล่ามึง
ไอ้ของโง่ เหี้ยควาย
อีดอกแล้วเนี่ยพ่อมึง
กล้าเปล่าฮะไอควาย
ใน
ควาย
เอาเปล่า
ควาย เหี้ย
เอาเปล่า
พ่อ
ห้า
พ่อมึงอีดอกมึงแม่ตัวเองเหี้ย
เอาเปล่า แม่มึงไงอีสัตว์เหี้ยแม่มึงอ่ะแม่มึงตายเหรอให้อีสัตว์
เป็ดเหี้ย พ่อมึงตายเลยควายแม่มึงอีดอกเลย
อีลาลูอีควายอีช้างเย็ดอีเหี้ยอีอ้วน
แต่พ่อพ่อมึงตายเลยควาย แล้วแน่จริงเลยเดี๋ยวอ้วนพ่อ
ตาย
มึงหนึ่งเปล่าอีอ้วนไอสัตว์รับไม่ได้อ่ะมึงอ้วนจริงอ่ะไอสัตว์กูพูดอ้วนนี่ร้อนตัวเลยนะกูพูดอ้วนนี่ร้อนตัวเลยนะอีควายลุยกะหรี่
มึงหน้าเหี้ยแต่เกิน อ้วนแล้วพ่อควายกูไม่ได้อ้วนเลยแม่ที่กูไม่ได้ ปกติดอกควายไม่ได้อ้วนเด็กควาย
เอาจะเอา
เหี้ยอะไรแล้วเนี่ย
เอาร้อนตัวนั่นอ้วนจริงนั่นอ้วนแล้วไม่ยอมรับนะอีควายอีเหี้ย
ไอ้เหี้ยด่ากูต้องขัดแย้ง
ไอ้ควาย
เอารับไม่ได้นะรับไม่ได้นะอีดอกทองอีเหี้ย
อีดอก ควายแม่พ่อมึงดิกูบอกว่าไอ้ควายกูต้องขัดแย้งกูไม่ได้อ้วนไอ้เหี้ยกูมึงหน้าเหี้ยเป็นแบบแบบ
อ่ะ เอาอ้วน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 
หน้าควาย เกินมาตรฐานชายไทย
อีอ้วน
อี
อีอ้วน
อีเกินมาตรฐานชายไทยอีเด็กเกินมาตรฐานชายไทยเหี้ย
อีอ้วน อะไรอะไรพูดอะไรพูดอะไรเหนื่อยยังเหนื่อยยังจะแรปอะไร
เกินมาตรฐานชายไทยดอก
ควายน้ำหนักเกินมาตรฐาน
จะแรปแม่งจะโชว์แรปแม่ง
พ่อมึงไอ้ควาย
เหี้ย
แรปเออเออไอ้เหี้ย
เหี้ยอีเด็กอ้วนอีสัตว์หน้าอยู่ด้วยฮิปโปปฏิบัติควายไม่รู้พ่อพันธุ์เด้ง
แรปเออเออไอ้เหี้ย
เออพ่อมึงไอ้ควายเหี้ย
มึง
ไอ้ควายแรปเออเออ
อีอ้วนควายพ่อมึงดอกพ่อมึงดอกแม่ด่ามึงควาย
โอทีที่ สี่ควาย
แรปเออเออ
มึง อ้วน
อีควายอีอ้วนพูดอะไรวะอ้วนหันแรป
นี่กระเทยอีดาวอี
อ้วนหันแรปเว้ยอ้วนหันแรป
อ้วนอ่ะอ้วน
อ้วนหันแรปอ้วนหันแรป
อีตุ๊ด
ไม่หน้า
อีกระเทย
อีควาย
อ้วนหันแรป
อีดอกอีตุ๊ดอีกระเทยอีดอกอีตุ๊ดไอ้เธอ
เขาหน้าไปเหี้ยโง่
อะไรอะไรอะไรอ้วนหันแรป
อีพันเลยอีตุ๊ด
ตัวอ้วนในตัวบวมหันแรปตัวบวมหันแรป
อ้วนพ่อมึงเหี้ยนั่นน่ะกู
อีตุ๊ด
ตัวบวมหันแรป
ไม่อยาก โง่
ตัวบวมหันแรปเว้ยควายเอ้ย
อีตุ๊ด อีตุ๊ด อีตุ๊ดอีตุ๊ดอีกระเทยแต่แต่อีตุ๊ดอีดอก
เอา กระเทยเฉยกูจะหลุด
ควายเด็กบิ๊กเค
ไอ้เหี้ยไม่มีคำจะด่าแม่งด่าด่ากระเทยเฉยไอ้เหี้ย
มึงเป็นตุ๊ดอีควายเป็นเพศ อีควายแต่อีควาย
อ้วนแรปเว้ยอ้วนสอนแรปอ้วนสอนแรป
โง่มันย้อนกลับเลยอีควาย
อ้วนสอนแรป
เดี๋ยวฉันเดินหาแม่มึงไอ้ควายได้ก็นั่งอ่ะเยี่ยมจะด่าแผ่วหาพ่อมึง
อ้วน <laughs> อ้วนหันแล้วเว้ยโอเค
มึงหามึงด่าเนี่ยความเป็นจริงเยี่ยมลง
น่ากลัวเลย
อีควายเอ้ยอีอ้วนอีอ้วน
ก็กระเทยเหี้ย เป็นเหี้ยอะไรอีโต๊ดอีอ้วนอ้วนไม่พอเป็นโต๊ดอีสางมันช้างอีควาย
อีอ้วน อ้วน อีอ้วนมึงก็เปล่าช้างไอ้แต่พูดพูดถึงพูดถึงเรื่องอ้วนเนี่ยเอาใครกันแน่ตกมัน
ช้างเยี่ยมจะตกมันหาพ่อมึง มึงจะตกมันหาพ่อมึงวะ
มึงอะตกมันอีควายเหี้ยอยู่มึงก็ด่า
ตกมันอยู่คนเดียวนะอีควาย
ควายแต่ความอบอุ่นไอ้เหี้ย
อีดอกก็มันตกมันไหนควายเลยเหี้ยอะไร
อะไรอะไร
เออเหี้ย
ตัวแม่งพูดไงเข้าตัวเองว่ากูท้อเลยแม่ง
เองพ่อมีดอกไม่ด่าตัวเองอีดอกด่ามึง
ทอพ่อเหมือนอีควายโง่แต่
ไอ้ควายเอ้ยตัวเองตกมันเดี๋ยวว่าว่ากูตกมันเจ๊กูจะหลุดไอ้เหี้ย
ตกมันพ่อเหมือนไอ้เหี้ยมึง ควายเหี้ยมึงอะช้างเผื่อไอ้เหี้ยโง่
เป็นเหี้ยอีดอกมึงด่ากูแล้วมึงแผ่วมึงแผ่วมึงจะพ่อมึงมันเหี้ยเป็นที่หา
ช้างเผือกเจ๊ เอาข้างเฉยข้างเฉยข้างเฉย
ควาย
ด่าแผ่วออกมึงเซ็นเตอร์ไอ้เหี้ย
เด็กบ้านละลายไอ้เหี้ย
ข้างเฉยข้างเฉย
มึงกูออกมึงขับควาย มึงมาขับเหี้ยมันยักษ์ไอ้ดอก้
คลังเฉย ไอ คลังเฉยวะ
เหมือนพวกบ้า
อ้วนหันแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยพวกเกมไอ้ดอก
ครับอ้วนอ้วนหันแล้ว อ้วนหัดด่าเปล่านะ
อ่ะแรปเหี้ยเลยมึงว่าอะไรไม่ได้แรปเหี้ยกูแค่ด่าในความเป็นจริง
ควาย
อีดอก
ด่าความเป็นจริงอะไรแล้วมึงจะพูดเร็วๆเพื่ออะไรมันต่างอะไรจากแล้วไม่ต่างเลยอีควาย
ตะเล
เพื่อนด่ามีดอก
ตายโง่กูไป
เอาข้างอีกก็
ไหมวะ
เฮ้ยค่อยๆพูดทีละคนดิวะเสียงมันปนกันเนี่ยมันฟังไม่รู้เรื่องไร้มารยาท
สัตว์ เสือกเสือก
เหี้ยอะไรควายเรียกร้องหาพ่อมึงวะ
จริงๆไม่พูดทีละคนวะ
เหี้ยสารแหน่เรียกร้องอีดอก
เสือกไอ้เหี้ยโง่
เอา อีควาย
มึงดูมัน มันจะได้เหี้ย
อีควายเอ้ย
เหี้ยเรียกว่าช้างป่าอีสัตว์
อีอ้วนอีอ้วนขา
อี
กระเทยอีดอก
อ้วน
เหี้ยช้างป่าสู้มึงไม่ได้เลยเหี้ยเสียงหัว
ขาอ้วน เพื่อนมึงก็เปล่าช้างช้างช้างป่าเพื่อนมึงเปล่าเพื่อนมึงเปล่าช้างป่าไอ้ควาย
อีควายมึงอะช้าง มึงอะช้างควายอีเด็กแล้วเลย
ควายมันเป็นช้างอี
เชื่อ
เหี้ย
ดอก
มึงเปล่า
เสียงมึงก็อ้วนเสียงมึงก็ทุ้มไอ้เหี้ย
มึงไปด่ามันไม่ควายด่าช้างช้างมัน
เย็ด
ตัวจริงไอ้เหี้ย
เหี้ย
เย็ดเย็ดเย็ดแรปแรปเฉย
นั่งกินอยู่หน้าคอมควายไอ้เหี้ยสภาพ
ควาย
แรปเฉยแรปเฉย
กูน่ะช้างอีดอกเออเหี้ยที่สัตว์เกิดมาในชีวิตก็ไม่เคยโดนช้างป่าด่าเหี้ย
และพ่อมึงเหี้ยกูเลยไม่เล็กก็เรื่องของกูอีควายตะเหลือแม่
แรปเฉย
หัวโล
มึงดูดิพวก
แรปแรปแบบกลัวแม่ด่าค่อยๆพูดอะแรปแบบกลัวแม่ด่า
มันทำอะไร ดอกพวกเชิญเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยทุเรศ
เอา อีโอนั้นข้างจัดอีโอนั้นข้างจัดเลย
ควายเหี้ย หัวโล้นขนาดนั้นไอ้เหี้ยเพื่อนบ้าน
ไงควายมันด่า
ไอ้ฮาจัดไอ้สัส
ดอกแล้วมึงแผ่วงี้มึงแผ่วไม่พอมึงออก
เหี้ย
ฮาจัดฮาจัดไอ้เหี้ย
ด่าแผ่วออกปากเหี้ยด่าแผ่วไม่ได้
อีอ้วนเอ้ย ไอ้อ้วนอะไรอะไรมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเบี้ยวอะไรเนี่ยเอ้ยอีควายทำทรงด่าอย่างกับรุ่น FiveM นะ
อีควายอยู่มึงก็ไปด่า
มึงเชื่อเป็นรุ่น FiveM เหรอฮะอีอ้วนฮะอีอ้วน
ควายเพื่อน
เป็น
ฮะอีอ้วน
อะไรพ่อแม่มึงให้ความ
อีดอก
อ้า
อบอุ่นควายเหี้ยพ่อแม่มึงตายตั้งแต่เกิดปะ
ควายมึงลงดินมา มึงลงดินมา
ลงดิสมาเฮียอะไรไหนดิสมึงอีควายเดี๋ยวกู
อ๋อ
มึงก็ลงดินมาดิควายรอเหี้ยอะไรอีดอก
เข้าไปดิ ไหนลงดิสอะไรมึงเอออะไรเนี่ยไอสัตว์กูยังไม่มีดิสมึงเลย
คนนี้ไว้เพี้ยน
มึงก็ส่งดิสมึงมาดิมึงก็ส่งดิสมึงมาดิอีควาย
เป็น เหี้ยอะไรควาย
มึงเอาดิสมึงมาดิอีควายเอ้ยให้กูลงดิสมากูจะหลุดเลย
มึงเอาดินมามึงเอาดินมา
อะไรเอาดิสมึงก็เอาดิสมึงมาดิเดี๋ยวกูจะเข้าไปไอ้เหี้ย
เหี้ยสภาพเหี้ยจะหลุดควาย
เดี๋ยวกูจะเข้าไปเนี่ยเร็วๆมึงมีดิสจริงหรือเปล่า
ดินมึงมา
โอ้ยควายทำให้เป็นนี่หว่าไอ้โง่ไอ้ควายฟอร์มจัดฟอร์มลงดิส
ไม่เป็นกูจะชวนมึงลงดินหาพ่อมึงไอ้ควาย
สภาพเออทำให้เป็นระบบเพื่อนกูทำให้เป็นเหี้ยควาย
ฟอร์มลงดิส วายวายฟอร์มลงดิสไอ้เหี้ยทำทรงวัยรุ่น FiveM อยากลง
หน้าหี โง่
อะไรอ่ะ
ดงลงดิสไอ้เหี้ยเบียวจัดไอ้
ไปเอ็มพ่อ ไม่เบียวแบบโง่
ไอ้ควาย
เอาข้างเฮ้ยเฮ้ยข้างข้างเฉย
ควายเหี้ยบอกไปเอ็มเหี้ยก็
มัน
เหี้ยอะไร
ไม่ได้เหมือนมึง
หยุดหยุด
เหี้ยมึงเข้าปี
นะเบียว
หยุดอาละวาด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 
ชวน ไปเองกูจะหลุดไอ้ควาย
หยุดอาละวาดหยุดอาละวาดอะไร FiveM หมด FiveM
พ่อมึง
โอ ซี ยังบวมอ่ะโอ
มัน
ซี บวมอ่ะ
มันเข้า FreeFire เพื่ออะไรเพื่อหาเพื่อหา
โอ โอ ซี ตัวบวมไม่เอานะครับโอ
คน
ซี ตัวบวมไม่เอานะครับ โอ ซี ตัวบวมไม่เอานะครับ
ไอ้ควายเดี๋ยวสักพัก
เขาพูด
อีอ้วน
เข้าไปเอง
อีอ้วน
ไอ้ควาย
โอ้ ย
อะไรกัน
เออเหี้ยมันเพี้ยนมึงดูไม้มันดีดอกเหมือนพวกเด็กในลิสแมทที่โดนกูด่ารีสัต
เอาสภาพ ไอสัตว์เขาฟังหมูป่าบ้าคลั่งด่าเหรอวะหรืออะไรวะ
ข้างพ่อเนี่ยควายมันสำเนียงมัน
อ๋อรับไม่ได้
ดีสัตว์
อีหมูป่าบ้าคลั่ง
มึงความจริงมันก็เป็น
อีหมูป่าบ้าคลั่ง
อะไรเหี้ยสำเนียงการพูดไอ้เหี้ยเหมือนคนอีสานเลยอีสัตว์
อีหมูป่าบ้าคลั่ง
ควายคนอีสานเหรอเหี้ยเนี่ยมันเป็นคนสกลนครเด็กหมูเหี้ยเด็กไม้
มึงไอ้เหี้ยหมูป่าพ่อมึง
หมูป่าคลั่งเลย
แดกหมาควายเหี้ยนั่งหมา
หมูป่าคลั่งเลยหมูป่าคลั่ง
อะไรหมา
ตัวเหี้ยหมูมันทางรถควาย
อีสัตว์นั่งย่างหมาหนีควายเหี้ยสภาพ
หมูหมูป่าบ้าคลั่งอ่าอีหมูป่าบ้าคลั่งไอหมูป่าบ้าคลั่ง
ควายเหี้ยมึงกับบ้าข้างแดกหมาควาย
มึงไม่ต้องมาด่ามันมันแผ่วแล้วที่เราเนี่ยมันเตี้ย
อีหมูป่าบ้าคลั่งเอ
แผ่วเยี่ยม้กา
ย อีหมูป่าบ้าคลั่งอ่า
บ้าข้างหนีไม่แดกหมามึงเหรอ ควายเหี้ยสภาพนั่ง
คลั่งเฉยพูดไม่หยุดนะครับผม
หมาสภาพ ควายโง่
ควาย
เหี้ยบ้านความจำ
อีหมูป่าบ้าคลั่ง
เดี๋ยวเตะมันลงเนี่ยมันน่าจะเอา
เสียมึงไอ้เหี้ย
เอ
คลิปไปอันนั้นนะเอา
้
บ้านมึง
คลิปไปลงใน
ยอ้า
ทาสีไปเหี้ยมีเรื่องไปอี
TikTok บอกว่าเด็กใน
เบียวจัดอะ
ควาย
ค่ะ
เบียวจัดอะไอ้เฮียนี่อีอ้วนนี่คลั่งจัดอะ
เดี๋ยวควาย
เบียวพ่อ
อีอ้วนนี่คลั่งจัดอะอะ
มึงอะเบียวอีควายสภาพไปเลยเหี้ยควายเหี้ยอยู่มาด่า
ทำไมเขาไม่ได้ฟรีไปเองเหรออีเพียส
อะไรอะไรฟรีไหมอะไรมึงเบียวมึงปัญญาอ่อนอะใครจะไปฟรีกับมึงไอ้อีโง่
พวกกูควายโง่ แล้วพอพวกกูด่ากลับเลยเหี้ยมันรับไม่ได้เป็นเหี้ย
ก็มันไม่เป็นไงควาย
ไอ้กวยทำทรงฟรีไหมไอ้เหี้ยฟอร์มจัดไอ้เหี้ย
อะไรควายมึงเหี้ยหัว พ่อมึงควายปัญญาอ่อนเหี้ยสภาพน้ำลาย
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
คอมไม่มีฟอร์มจัดนะเลยกรี
เด็กออทิสควายเหี้ยไปใช้สมองเหี้ย
ควาย เป็นเหี้ยอะไรวะ
เอ้ยเย็นพูดอะไรวะพูดทีละคนเดี๋ยวเสียแม่งไอ้เหี้ย
ส้นตีนสัตว์ ควาย
ดีเรา
ฟังไม่รู้เรื่อง
มีไว้ควายมันก็ด่าดีดอกจะแผ่วหาพ่อ
เป็นเหี้ยอะไรไปเลยเหี้ยอะไรควายกู
มึงพูดทีละคนเดี๋ยววะกูฟังฟังไม่รู้เรื่องว่ะไอ้เหี้ย
ก็บอกควายเป็นสมเหี้ยข้าว
ไอ้ควายฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเบาเลย
เอาเอากูฟังไม่รู้เรื่องครับคุณพูดอะไรครับฮะอีหมูป่าบ้าคลั่ง
ควายสภาพกูฟังมึงรู้เรื่องมากไหม
โอ้
อีหมูป่าบ้าคลั่งก็เพื่อนมึงพูดแทรกไงอีควายมึงเลยฟังกูไม่รู้เรื่องนะอีโง่
ยดีมัน มันแผ่วตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยมึงจะรอเหี้ยอะไรควาย
แผ่วร้องแผ่วไอสัตว์ร้องแผ่วร้องแผ่ว
เหี้ย
โอ้ยควาย
ร้องแผ่วร้องแผ่วร้องแผ่ว
เรื่องบุญ วัยรุ่น เอฟ เอส
หวานเจี๊ยบ ไม่ไหวนะครับต้องเตะออกไม่ไหวนะครับ